สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็วันที่3แล้วจะได้กลับบ้านแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือขายกันปลาออก ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้ว สวยไหมล่ะเรียบร้อยนะครับ ช่างมาทำวันครึ่งนะ ก็สวยดีนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวไปเดินดูกันนะครับ เมื่อเช้านี้ให้อาหารปลาเห็นปลาแปลกๆขึ้นมาเยอะเลย แสดงว่าปลาที่เราลงไว้ก็คืออยู่กัน น่าจะอยู่กันดีนะครับเห็นปลากระโห้ด้วย ปลากระโห้แล้วก็ปลายี่สก ปลายี่สกก็ขึ้นมาให้เห็นวันนี้ก็รู้สึกดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันโตไวมากอะตัวใหญ่ ตัวใหญ่พอสมควร นะครับ อันนี้ก็กลับบ้านวันที่3ก็มาทำตะข่าย กันปลาออกอันนี้ก็ทำเสร็จหมดแล้วแหละ ก็สวยงามนะครับตอนนี้เสร็จแล้วนี่ก็ดูดีขึ้นเยอะเมื่อวานนี้ก็ซ่อมน้ำไป มาทีไรได้ซ่อมทุกทีเลยไม่มีใครดูให้เลย น้ำดูดไม่ขึ้น ต้นไม้ก็โตดีในระดับหนึ่งนะครับตอนนี้ ถือว่า ดีกว่าตอนแรกๆเยอะนะครับ ก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ตอนนี้ นี่ก็เป็นต้นไม้พยุง ส่วนนี้ก็เริ่มจะไว้ใจได้แล้ว นี่เริ่มโตไล่ๆกันมา เรื่อยๆนะครับ ชดเชยนะครับ นี่ก็คือที่พี่เขามาทำให้ ผักเขียวกันปลาออกนะครับ ก็ตามนี้นะครับ แกก็ทำให้อย่างดีเลย ค่าแรง900 บาท มากัน2คนก็โอเคขอบคุณพี่ช่าง คนรู้จักกันนี่แหละครับมาช่วยทำ โอเคอยู่ นี่ต้นนี้ก็สวยมากเลยไม้แดงหรือเปล่า จำไม่ได้ อันนี้ มาดูต้นไม้ที่มันล้มกันนะครับนี่ ก็ทำขาค้ำให้ ก็ ไม่เคยทำเนาะ โอเคค้ำไปก่อนครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีฝนมีลมอีกหรือเปล่า ก็เลยอันนี้ก็ทำไปต้นนี้ที่ว่าล้มเยอะเลยล่ะแต่ก็ดึงขึ้นนี่นะ ก็เรียบร้อยแล้วโอ้โหดารามาพอดีครับ <laughs> ดารามาพอดีเลย อันนี้ก็เป็นกระถินเทพานะครับนี่เล็กๆก็เกิดอยู่ในนี้แหละเพราะว่ามันจะโอเคอยู่ นี่ก็เป็นไผ่นะครับปลูกเป็นขากันไปเลย ให้มันรู้ ว่าใครจะอยู่กับใครได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า แต่จากตรงนี้นะครับยาวไปนู่นเลยนะครับ สวยไหม